สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บท่านผู้ชมทุกๆท่านเลย วันนี้วันอังคารที่ 19 มีนาคมนะครับ เป็นวัน อังคารที่ รู้สึกจะอากาศร้อนตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ก็รายการคุ้ยข่าวขำจากพวกเรานะครับ ในช่องจานดำของ ช่อง One Rescue กด 191 นะครับ จานดำของเรานี่จะ 158 ทั่วโลกเลย นะครับดูได้ตลอดนะครับ
ดูได้ พบกับพวกเรารูปหล่อๆหน้านวลๆหน้าเนียนๆกัน
รูปหล่อๆนี่ไม่ได้แป้งแย่แล้วผมตายสี่มิติครับ
ครับ ผมโย่งกู้ภัยครับผม
ผม ไผ่พันเขียวครับชอบกินก๋วยเตี๋ยว
ใส่กรอกไม่กินนะ
ไม่กินครับไส้กรอก
ไม่ชอบจ่ายตังค์
กลัวแมว
<laughs> วันนี้มีข่าวคราวเยอะแยะมากมายนะครับ เนื่องจากเป็นวันอังคารเมื่อวานก็จะมีข่าวเล็กๆน้อยๆแต่ก็ ยังพอได้ ชุ่มชื่นใจบ้าง วันนี้มีที่อยุธยาก็เรื่องการเย็บแผล ของเด็กทำให้เกิด เด็กเสียชีวิตไปนะครับปทุมธานีรถไฟไหม้นะฮะ แล้วก็ คนร้ายชาวต่างชาติ ขโมยยาโน่นที่เชียงใหม่ ชาวต่างชาติก็มีคนร้าย
อู้มีทั่วไปแหละคนร้ายที่ไหนก็มี
นะครับโอ้และ ซอยรามคำแหงนักศึกษา เสียชีวิตในขณะเล่นเกมหรืออินเทอร์เน็ตแต่ดูแล้วไม่ใช่เล่นเกมอ่ะอาจจะไปทำรายงานนะครับ
ครับ
แล้วที่ซอยเสือใหญ่อุทิศนี่
อืม
นั่น
ชื่อซอยไหม
เสือใหญ่
ชิงทรัพย์นักข่าวด้วย
ปึ๊บ ไม่ให้ใช่ไหมไม่ให้
เห็นไหม
นะแท็กซี่พาส่งโรงพยาบาล
อ๋อ
เสร็จเลย
ลาดพร้าวไกลไปเห็นเลือดออกเยอะแวบเข้าเปาโลสยามช่วย
ใช่
อืม
ไม่ได้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ครับ
เดี๋ยวอะไรวะ
แล้วก็ที่ลำปางกรมอุตุของ ลำปางออกมาเตือนแล้วความร้อน
หนาวมาก ฮะ
กลางวันนี่ร้อน
อ๋อร้อนโอ้ครับ
อ้าวที่เขาบอกหนาวมากหนาวมาก
หนาวมากนี่
ขั้วโลกเหนือแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ใช่ตอนนี้ร้อนแล้วร้อนแล้วที่ลำปางเนี่ย อุณหภูมิ 40 องศากลางวันแล้วก็มีทั้งมลพิษ
โอ้โห
หมอกควันอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะฮะที่นี้ลำบากมากลำปาง
40 องศานี่ตับไตไส้พุงแทบสุกนะเนี่ย
โอ้โหแทบไม่ไหวนะครับมุกดาหารนะครับนุ่นปล่อยรถน้ำแล้ว
อืม ครับ
ทำไมอ่ะ
ปล่อยรถน้ำเข้าไปใน7อำเภอเพราะว่าตอนนี้แห้งแล้ง เยอะแยะเลยที่ภาคอีสาน
เอาน้ำไปแจก
เอาน้ำไปแจกทางท้หารนะฮะเอา
โอ
อ๋อทาง
น้ำไปแจก7อำเภอเลย
ครับ
นะครับขอนแก่นพายุเข้าอีกโอ้โห
อะไรกันวะเนี่ย
บ้านเรือนพังยับเยิน
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์อิตรดุษใช่ไหมล่ะ
ครับ
อุตรดิตถ์ก็เป็นภาคเหนือภาคหนึ่งนะครับในจังหวัดภาคเหนือ
เถื่อน เขื่อนสิริกิติ์
เศรษฐกิจ
โอ้
น้ำแห้ง
น้ำแห้ง
แห้งขอดเลย
ถึงขนาด
แห้งลงแห้งลงเหมือนน้ำแห้งของไม่มีน้ำคลองให้น้องสักหยด
เอาให้จบดิ
น้ำเขื่อนดิน้ำเขื่อน
ให้ฟัง
แค่นี้ก็จะแย่แล้ว
ครับแห้งจนถึงขนาดว่า สร้างคอนเสิร์ตรับ คอนเสิร์ตญี่ปุ่นได้เลยสิ
อ๋ออย่างนี้ก็ไปเต้นฮาเลมเชคกันนะ
ไหน
ได้เลย
ไปเต้นฮาเลมเชค
นะครับ
ในนั้นน่ะ
เออ
โอ้ยเอานี่เลยไอ้อะไรนะไอ้พวกสลัมแถวๆในกรุงเทพเนี่ยเอาไปปลูกอยู่ในนั้นเลย
โอ้มันแห้ง
ย้ายไปเลยไอ้แออัดเขาเรียกชุมชนแออัด
ครับผม
ก็ไม่ได้สิถ้าเกิดเวลาหน้าน้ำมาเกษตรอีกอ่ะ
นั่นแหละ น้ำมา
แล้วก็
ก็บ้านแพ
อันตราย
สร้างมันแพ
ไง
อ๋อ
ผูกเชือกไว้ตรงเชือกไว้พอน้ำมาก็ลอยเออ
บ้านแพไง ลอยขึ้นมาอีก
พอแห้งก็ลง
ไม่ต้อง
น้ำขึ้นก็ลอย
ถ้าเกิดมีการแบบซ่องสุมขายยาอะไรจับง่ายเพราะมันไม่หนีไปไหน
ก็อยู่ใน
มันอยู่
สาวเชือก
เขื่อนนะ
สาวเชือกมา
สาวเชือก
ยอมให้จับซะโดยดี
โอ้ยไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้การค้ายงค้ายาเขาจับกันหมดแล้วตำรวจจับเป็นเท่าไหร่นะเมื่อวานก็ล้านเม็ดนะ
อืม โอ้จับ เป็นว่าเล่นเลยเมื่อวาน
จับทุกวี่ทุกวัน
ทุกวี่ทุกวันไม่มีหมด
ครับจับไม่หมดสักทีไม่มีมันหมด
มันก็ทำกันทุกวี่ทุกวัน
อืม
เรื่องยาเนี่ยผมจะบอกให้ฟังว่า มันปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยก็ เลือกใช้กันเอาก็แล้วกันที่เชียงใหม่
ครับ
ปกติเราจะได้ยินข่าวว่าคนไทยขโมยของขโมย
ใช่ใช่
ทรัพย์สินใช่ไหมล่ะ
ครับทุกวัน
ถูกต้อง
อันนี้เชียงใหม่เนี่ยเป็นชาวต่างชาติเลยเห็นจากกล้องวงจรปิดเลย
เลย
เอา
ชาวต่างชาติเปิดร้านขายของ
ไม่ใช่เขาเปิดเขาขโมยของ
อ้าว
มีผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงสองคน
ครับ
ไอ้ผู้ชายก็ขับมอเตอร์ไซค์มา
ครับ
แล้วก็ซ้อนสามมาอัดกันว่าโอ้โหแล้วก็ตัวใหญ่เนาะฝรั่งเนาะ
เฮ้ยขโมยนี่ไม่ขับ10 ล้อมาเฮีย
อื้อหือ
มันหนีไม่ทัน
มันจะมาให้เกะกะ
มาเมื่อวานปล้นก็มามอไซค์
เออ
ก็หนีไม่ทันมอเตอร์ไซค์เร็วไง
เหรอ
เออ ไม่ติดป้ายทะเบียนก็ง่ายแล้ว
เดินเข้ามาในร้านยา
โอ้
เดินเข้ามาในร้านยาเสร็จแล้วก็ ให้ ขอซื้อไอ้ยาเสริมกล้ามเนื้อ
อ๋อ
มันจะมียาฉีดเสริมกล้ามเนื้อ
ครับผม
โอ้
ยาพวกนี้เนี่ย ที่เขาใช้กันส่วนใหญ่เพราะฉีดหน้าอก
ให้มันใหญ่
ให้อึม จะ
กล้าม
โอ้โห
นะการฉีดหน้าอกหรือการฉีดแก้มฉีดอะไรเนี่ย
อ๋อ เพิ่ม
เหรอ
แล้วก็ถ้าผู้ชายใช้
ฉีดอะไรวะน่ะ
กล้ามเนื้อ
อ๋อ
ฉีดกล้ามเนื้อคือพวกนี้สามหลอดเขาสั่งมา3หลอดไง
แหม
ครับ
สั่งกับเภสัชกร
แพงไหมเนี่ย
ก็10,000 กว่าบาทอ่ะ
โอ้โห
รอโอ้ใหญ่ใหญ่อย่างนี้ใหญ่ไหม
เฮ้ยไม่ใหญ่หรอกเขาก็มาวางไว้ผู้ชายมาสั่งนะ
อ๋อเหรอ ครับ
ชาวต่างชาติเนี่ยเสร็จแล้วก็มีผู้หญิงมาคนหนึ่ง
อืม
ตามมาอีกคนหนึ่งเป็น2คนรวมกันก็มาบอกกับเภสัชกรคนขายนะ
ครับ
ครับ
อยาก พูดเป็นภาษาฝรั่งอ่ะแต่ผมก็จำไม่ได้ทำนองว่าอยากจะดูสินค้าตัวนี้หน่อย
โอ
เภสั้ชกรเขาก็เดินพาไปดูยา
พาผู้หญิงไปดูยาทางนู้น
ครับไอ้ผู้ชายที่อยู่ตรงนี้ก็เดินวนเดินมา หยิบ
ปึ๊บ
ยา
อือ
วิ่งขึ้นมอเตอร์ไซค์ไอ้ผู้หญิงที่สองคนก็วิ่งขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็เอามือผู้หญิงนะ
อืม
เอามือปิดป้ายเลขทะเบียนด้วย
โอ้
ปิดก้นไปอีก
ปิดเลขทะเบียนไงเลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์ไง
ปิด การมองเห็น โอ้โห
อันสมรู้ร่วมคิดออก
ขับหนีไปเลย
อืม
มาด้วยกัน
ก็มาด้วยกัน
อ๋อ
นี่ขนาดเงินแค่ 10,000 กว่าบาทนะฝรั่ง
โอ้ร้ายมากร้ายมาก
ไม่ใช่ว่า
มันมาอยู่บ้านเรานานมั้งไม่มีตังค์ละมั้งสงสัยหมดแล้วล่ะ
ไม่ใช่หรอกอันนี้พวกนี้ผมว่าคนที่ ต่างชาติเนี่ยคนไทยจะมองว่าเฮ้ยคนรวยนะเข้ามาอยู่บ้านเราเนี่ย
อืม อืม
ครับ
จะต้องมีตังค์มีอะไรแต่ไม่จริงนะ
ครับ
คนที่มาอยู่ในบ้านเราเนี่ยมีสองอย่าง
ครับ
สามอย่างกัน
หนึ่ง
หนึ่งท่องเที่ยว
ครับ
ครับ
สองมาหาเงิน
อืม
ครับ
สามมาศึกษา
อืม
อ๋อ
ท่องเที่ยวก็ศึกษาก็หมายถึงว่าการดูงานด้วยอะไรด้วย
ครับครับ
ครับ
ท่องเที่ยว
อืม
คือคนมีตังค์หน่อย
อืม
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้ฝรั่งเขารู้ละเขาก็จะใช้บัตรเครดิต เรื่องบัตรเครดิตก็ว่ากันอีกอย่างหนึ่ง
เออ
ไอ้มาหาเงินเนี่ยสิ
มาหาเงินแบบไหนอะ
ทุกอย่าง
ที่เป็นเงิน
ที่เป็นเงิน
อืม
ทุกอย่างที่เป็นเงิน
เออบ้านเราเสรี
บ้านเราเสรี
กฎหมายก็อ่อนด้วย
อ๋อด้วย
แม้กระทั่งมาขอทานฝรั่งคุณเคยเห็นฝรั่งขอทานไหม
ไม่เคยแต่ผมเคยเห็นเขมร
อืม
มีฝรั่งก็เคยมาขอทานแต่ก่อนสมัยก่อนผมเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วพระโขนงนี่แหละมาขอทาน
แล้วจะขอจะพูดกันยังไงเนี่ย
อืม
I want one baht แล้วมันเลือกดูนะใครใส่เนคไทใส่สูทเนี่ยจะพูดภาษาอังกฤษเลยนะ
แน่ เหรอเดินมาหาเลย
<laughs> ไม่จริง
อุ้
คือหมายถึงว่าเขาจะตั้ง
ย
กระเป๋าเจมบอลไว้แล้ว
ครับ
ครับ
ก็เขียนเป็นภาษาไทยซึ่งให้คนอื่นเขาแปลอะไรเงี้ย
อ๋อให้ล่ามแปล
เออ
ว่าพาสปอร์ตฉันหาย
แล้ว
เออเออเออ
อืม
ช่วย
สงเคราะห์อนุเคราะห์ช่วยกัน
สงเคราะห์หน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
ส่ง
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือเขามาจับได้เพราะอะไรวะ
อืม
พาสปอร์ตหายคุณก็ไปสถานทูตคุณสิ
อืม
พอเรา
เออ
ใช่
บอกว่างั้นเดี๋ยวเราจะช่วยไหม คว้ากระเป๋าหนีเลย
ไม่เอา นี่เลย
โน
การหากิน
อ๋ออ๋อเขาถามกัน
ธรรมดา
เห็นบอกไอวอนวันบาททำไมไม่ไปขอพระภิกษุอะ
พระภิกษุ
มีเออพระภิกษุอะพระภิกษุ
ที่ไหน ก็ยาก
มีบาทใบเบลอไอวอนวันบาทก็ให้สักบาทหนึ่ง
โอ
ครอบหัว้ไปเลย
เป็นความคิดที่ดีมากเลย
ฮะไอวอนวัน
โอ้
เหมือนลักษณะเหมือนตลก
บาท
ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะเนี่ยใส่ชุดนี้ขึ้นรถเมล์มาในถามจริงคิดยังไงครับเนี่ย
เอาก็มันเป็นหน้าที่เนาะ
แล้วคนอื่นเขาไม่มองเหรอ
ก็มองครับ
เหรอร้อนไหม
ร้อน
แล้วใส่ทำไม
ใส่ให้ดูว่าเท่
โอ้โหไอชุดเนี้ยนะโอ้โหเวร
ที่
คุ
กรรม
ณอยู่ห
แหมจะขอบาทพระ
น่วยกู้ภัยจะขอบัตรพระบาท
พระ
คุณอยู่หน่วยกู้ภัยเนี่ย
ครับ
มี เกี่ยวกับการไปส่งศพไปส่งคนเจ็บอะไรแถวโรงพยาบาลหรือไปแถวอะไรอะไรบ้างไหม
อ๋อมีครับกรณีส่งตามโรงพยาบาลมีก็ส่งเรื่อยๆถ้าเกิดมีอุบัติเหตุ
เคยมาตายคารถเรามีไหม
เคยตายไม่มีหรอกไม่กล้าให้ตายคารถหรอก
เอาทำไมอ่ะ
เอ้าเราจะไปบังคับเขาได้ยังไงอยู่อย่าเพิ่งตายนะ
เออ
ถ้าเราต้องดูประเมินสถานการณ์ที่เกิดเหตุ
เออ
คนเจ็บเนี่ยเจ็บมากหรือเจ็บน้อยถ้าเจ็บค่อนข้างมากถือว่าอาการสาหัสให้เรียกรถ
ครับ เออ อืม
advance
อ๋อ
ให้ประสานไปที่มูลนิธิเรียก
ไอที่มีสายกระโยงระเยงมีเครื่องปั๊มนู่นนี่นั่น
advance ใช่ใช่ภายใน
อธิบายคำว่า advance
advance ก็คือรถอุปกรณ์ ขั้นสูงคือช่วยเหลือในที่เกิดเหตุได้เฉียบพลัน
อ๋อ
ครับผม
ย่อส่วนจากโรงพยาบาลเครื่องไม้เครื่องมือเอามา
ถูกต้อง
อ๋อ
ไว้ในรถ
ใช่
advance
เออ advance ไม่ใช่เบิกล่วงหน้า
อืม
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
ไม่
ผมเข้าใจไงเพราะ
ไม่ใช่น้ำมันออโต้ลูปนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
เหรอ
advance ไม่ใช่น้ำมัน
เออคุณลักษณะเสียงอย่างนี้นี่คุณลงรายงานข่าวเกี่ยวกับ การกู้ภัยเสียงคล้ายๆคุณอ่างเถิดเทิงอ่ะ ได้ไหม
มันจะได้แล้วหน้าแบบนี้
ได้
หน้ามันหล่อขนาดนี้
ไม่ได้หรอก
จะให้ จะให้ยังไงจะลองยังไง
อธิบายว่าการนำ คนเจ็บเข้าโรงพยาบาลนี่
อ๋อจะให้ทำให้รายงานข่าวแต่เป็นเสียงอ่างเถิดเทิง
เออลองนะได้ไหมสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย
โอ้โหเราจะได้ไหมเนี่ย <coughs> เดี๋ยวลองให้นะ
เอออ่ะลองนี่อ่ะ
ไอมีไอแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่ พอดีมีอุบัติเหตุเกิดเหตุรถชนกันบนสายมอเตอร์เวย์ ผู้บาดเจ็บ3 รายนำผู้บาดเจ็บ ส่งรพ.สิรินธร
เดี๋ยว
อ่ะ
ผู้บาดเจ็บ3 ราย
ครับ
นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลสิรินธร
ถูกต้อง
ใครนำใคร
ใครอ่ะผู้บาดเจ็บ
กู้ภัยหน่วยกู้ภัยนำผู้บาดเจ็บไปส่งข้าว
โอ้เสียงเหมือนปรับปรุงกลิ่นหน่อย
เอาอย่างนี้แล้วกัน บรรยายธรรมดาดีกว่าเพราะว่าถ้ากว่าจะฟังจบเนี่ยพอดีคนไข้ตายพอดี
อ่ะไม่ไหวอ่ะ
อืม
โรงพยาบาลสิรินธรเป็นไง
ครับก็พอดีได้รับแจ้งเหตุทางมูลที่ปอยตึง
ครับ
ได้นำคนเจ็บไปส่งที่โรงพยาบาลสิรินธร
อืม อ๋อ แล้ว
คนเจ็บคนแรกนอกรถเป็นเด็กเด็กอายุประมาณ7 ขวบ
อ๋อ
เอาไปส่งก่อนนะครับไปส่งก่อนแล้ว
เลอครับ เกิดจากอุบัติเหตุใช่ไหมโอ้ครับ
อุบัติเหตุรถชนกัน มันมีคนเจ็บติดภายในอยู่อีก2 ราย
อืม
คือพ่อและแม่
ครับ
ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางนะครับ
อืม
ก็คือ
ตัดทางเลยนะ
หลักตัดทาง พอหลังจากตัดทางช่วยคนเจ็บออกมาแล้ว
ฮะ
ก็นำคนเจ็บพ่อและแม่เนี่ยอีก2 ราย ไปส่งที่โรงพยาบาลสิรินธร
ครับ
ครับแล้วพอดีจังหวะไปส่งที่โรงพยาบาลมันมีพยาบาลนะเนาะ
มีพยาบาลอ้าวโรงพยาบาลก็ต้องมีพยาบาลมีหมอด้วย
มี มีหมอด้วยใช่ไหม
เออ
ด็อกเตอร์
เดี๋ยวเอา
มีบุรุษด้วย
พยาบาลว่าไง
พยาบาลว่า
พยาบาลเนี่ยพูดจาคงแบบไม่เพอ คงแบบว่า ห้องผ่าตัดอาจจะมีห้องเดียวหรือเปล่าหรืออาจจะสื่อภาษากันไม่ถูกอกถูกใจทางกู้ภัยด้วยละมั้ง
อืม
ก็คือคล้ายๆว่า
พยาบาลแล้วเขาพูดไง
พูดว่าจะเอามาทำไมที่นี่เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็ตายอีกหรอก
อืม
ทำนองว่าคล้ายๆว่าทำไมไม่ไปส่งโรงพยาบาลอื่นแต่พูดจาแบบแปลความหมายรวมๆ
อือฮึ
อ๋อคือความหมายรวมๆเขาจะบอกว่าเอาจะเอามาตายกันทั้งครอบครัวเลยไงที่เนี่ย
เข้าใจไหม เออทำนองนั้นแหละครับทำนองนั้น
อ๋อ
อืม
คือ
เป็นเรื่องแล้วทีเนี้ย
พอเป็นเรื่องนี่พอดีกู้ภัยเห็นคนเจ็บเจ็บมาก
เออฮะ
ก็ย้ายโรงพยาบาลก่อน
เออ
ไปส่งใกล้เคียง
เออ
แล้วก็กลับมาที่โรงพยาบาลสิรินธรเหมือนเดิม
เออ
มาขอบคุณนางพยาบาลตะกี้ที่ช่วย
มาขอบคุณทำแปะอะไรเรา
ยังไม่ใช่ คือเดี๋ยวแล้วเขาเล่าต่อหนึ่งอีกเบรกหนึ่งไปกันเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวไปหาดูนางบานคุณนั้นสวยป่ะ
ก็ต้องมาหาเรื่อง ฮะ สวยไหมไอ้สวยไม่สวยยังไม่ทราบหน้าตาไม่ทันได้เห็นแต่พูดจาไม่เพราะ
เหรอ